เทจินฮังก็ยังคงยิงนีโอปืนใหญ่พลังจิตอย่างต่อเนื่องไปที่เซลล์ที่พยายามขึ้นมาจากหลุมแต่เทจินฮังก็เริ่มอ่อนแอลงทุกทีทุกครั้งที่ยิงลงไปเขาตะโกนใส่มนุษย์ดัดแปลงทั้งสองมัวทำหาอะไรอยู่รีบหนีไปเซ่ แล้วสิบแปดก็ได้สติแบกสิบหกบินหนีไปเซลล์ที่เห็นเช่นนั้นเขาหนีออกมาจากหลุมได้แล้วพยายามตามไปแต่เทจินฮังก็ระเบิดอีกหลุมใส่เซลล์ที่โมโหมากขึ้น กลับมาที่บ้านเต่ายำฉาและผู้เฒ่าเต่ามองดูทั้งสองสัมผัสได้ถึงพลังที่ลดลงของเทนจินฮังเช่าสื่อก็กลับมากังวลว่าเทนจินฮังจะตายยำฉาก็ชวนเจ้าสื่อไปช่วยแต่ผู้เฒ่าเต่าห้ามเอาไว้รังแต่จะมีเหยื่อถูกฆ่าเพิ่มขึ้นเท่านั้นและแสดงความกลัวถึงสิ่งที่อาจเกิดขึ้นจากนั้นจีจี้ก็ปรากฏขึ้นจากหน้าต่างใกล้ๆถ้าผัวฉันฝึกวิชาเสร็จเมื่อไหร่ผัวฉันต้องจัดการให้แน่นอน เทจินฮังปล่อยพลังจนตัวเองเหนื่อยล้าพลังชีวิตก็ใกล้หมดเต็มทีเมื่อเทจินฮังพักเซลล์มันก็ออกมาจากหลุมได้เทจินฮังก็จึงยิงการระเบิดครั้งสุดท้ายไปที่เซลล์แล้วเทจินฮังก็ล่วงหล่นลงสู่พื้น เซลล์ก็ออกมาจากหลุมจนได้โดยที่ไม่รู้ว่าสิบแปดหนีไปที่ใดเซลล์จึงลอยมาที่เทจินฮังแล้วเตะเข้าไปหนึ่งดอกจากนั้นเซลล์ก็ลอยขึ้นไปบนฟ้าเตรียมที่จะฆ่าเทจินฮัง เมื่อรับรู้ได้โกคูก็เคลื่อนย้ายในพริบตาหายไปเขามาโผล่ต่อหน้าเซลล์ข้างๆเทจินฮังยืนมองหน้าเซลล์เซลล์รู้สึกประหลาดใจกับการปรากฏตัวของชาวไซย่าในตำนานจึงลดมือลงโกคูอยากจะสู้กับเซลล์นะแต่ในตอนนี้ไม่ว่าจะสู้ยังไงก็คงเอาชนะไม่ได้ช่วยรออีกแค่วันเดียวจะต้องเอาชนะให้ได้เลยคอยดูแล้วโกคูก็สัมผัสได้ถึงพลังของพิกโกโลเขายังมีชีวิตอยู่โกคูจับเทนจินฮังแล้ว teleport ไปช่วยพิกโกโลที่เกาะขอบฝั่งหมดสติ โกคูแบกพิกโกโลแล้วมาจับเทนจินฮังแต่เซลจะไม่ปล่อยให้หนีหรอกเซลพุ่งเข้ามาต่อยโกคูแต่เขาก็ teleport หายไปพร้อมกับเพื่อนๆแล้ว เซลที่งงเป็นไก่ตาแตกที่จู่ๆโกคูก็หายไปแต่ก็ช่างมันก่อนเขาต้องจับตัวหมายเลขสิบแปดให้ได้แล้วเซลก็บินออกไป ที่วังพระเจ้าโกคูพาเพื่อนๆที่บาดเจ็บมาที่นี่โกฮังโล่งอกที่พิกโกโลยังมีชีวิตอยู่โกคูจึงบอกโกฮังให้ไปเอาถั่วเซียนมาให้ทั้งคู่กินที คุริลินยังคงเดินทางไปพบบลูมาในที่สุดเขาก็พบเธอเบบี้ทรังบอกคุณแม่ว่าคุริลินคุริลินและคุริลินก็โผล่ออกมาบลูมาก็ส่งรีโมท shutdown ให้คุริลินถ้าไม่เข้าไปใกล้ในระยะสิบเมตรจะไม่ได้ผลนะและบลูมายังมีชุดที่เบจิต้าขอให้ทำเธอทำมาเผื่อทุกคนมันทั้งเบาและแถมทนทานมากเลยฝากให้คุริลินช่วยเอาไปให้ทุกคนหน่อยคุริลินจึงว่าคนที่ต้องใช้คือพวกโกคูตอนนี้อยู่ที่วังพระเจ้าบลูมาเอาไปให้เองได้เลยแล้วบลูมาก็บินไปที่นั่นพร้อมกับเบบี้ทรัง เซลยังคงตามหาหมายเลขสิบแปดตามเกาะต่างๆแต่ก็ยังหาไม่เจอสิบแปดพาสิบหกมาหลบอยู่ที่นี่ไง ด้วยพลังของถั่วเซียนทั้งสองก็ลุกขึ้นมายืนได้พร้อมกับพลังที่เต็มเปี่ยมพิกโกโลบอกข่าวร้ายว่าไอสัตว์ประหลาดที่ชื่อเซลนั่นมันแข็งแกร่งถึงขั้นผิดปกติเลยพูดตามตรงก็คือไม่มีใครสามารถเอาชนะมันได้แม้แต่เบจิต้าหรือโกคูก็ด้วยมิสเตอร์โปโปก็ขัดจังหวะได้บอกว่าเบจิต้ากับทรังใกล้จะออกจากห้องแล้วนะทั้งห้าคนรีบวิ่งไปที่ทางเข้าห้องและมันก็เริ่มเปิดออกอย่างช้าๆทรังในสภาพเสื้อผ้าขาดวิ่นและผมยาวขึ้นเบจิต้าเดินตามมาสภาพไม่ต่างกันแต่ผมไม่ยาวขึ้นเลยแล้วตอนนี้ก็จบลง